สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้สารหล่อลื่นในขณะมีเพศสัมพันธ์ครับ สารหล่อลื่นที่บ้านที่พอมีหยิบมาใช้ได้หรือเปล่านะครับ ลองดูในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเป็นสารหล่อลื่นธรรมชาติ เช่นในกลุ่มของ น้ำมันมะพร้าวนะครับ อย่างนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะครับ จากการวิจัยพบว่าสามารถใช้ได้ครับ กับทางช่องคลอดและทางทวารหนักไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มน้ำมันอื่นๆที่พอใช้ได้อีกก็จะมีเรื่องของน้ำมันละหุ่ง นะครับ ก็สามารถพอใช้ได้ อันนี้ลองไปหามาดูนะครับ การอยากเปลี่ยนสารหล่อลื่นบ้างว่าวันนี้ใช้แบบนั้น วันนั้นใช้แบบนี้เพื่อให้เกิดอรรถรสทางเพศที่มากขึ้น ก็ลองดูได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มธรรมชาติเนี่ยเราแนะนำว่าแบบนี้พอได้นะครับ คือน้ำมันมะพร้าว ถ้านอกจากนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ต้องระมัดระวัง เช่นน้ำมันพืชกลุ่มอื่นนะครับ อาจจะเกิดปัญหาต่อการระคายเคืองของช่องคลอดหรือองคชาตได้ อันนี้ต้องระวังให้ดี ถัดมานะครับ ถ้ากลุ่มนี้แหละครับ อันนี้คือกลุ่มปิโตรเลียมเจลนะครับ ก็เป็นสารธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ที่เอาไว้ทาปากได้ให้เกิดความชุ่มชื้น ตรงนี้เนี่ยถ้าใช้กับภายนอกเราถือว่าโอเคนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทาบริเวณของปาก ช่องคลอด ถ้าทาแคมภายนอกสามารถทาได้บางครั้งมีการแห้งทาชุ่มชื้นขึ้นสามารถใช้ได้
Yes.
และก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ภายนอกได้เช่นกัน เช่น ทาภายนอกแล้วก็เสียดสีภายนอก อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีผลเสียอะไร แต่ถ้าเกิดแบบสอดใส่อาจจะค่อนข้างมีผลเสีย เนื่องจากมันมีความหนืดนะครับ มีความข้นค่อนข้างเยอะ บางครั้งอาจจะเกิดตะกอนนะครับ แล้วก็ไปหมักหมมหรือสะสมอยู่ในช่องคลอดได้นะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยแนะนำให้ส่วนล้างช่องคลอดเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้ระบบนิเวศของช่องคลอดขาดสมดุลนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยแนะนำเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ โดยการใช้เจลแบบนี้ น้ำสบู่ล่ะ ได้หรือเปล่านะครับ เกิดกำลังอาบน้ำอยู่และใช้น้ำสบู่นะครับ แนะนำว่าน้ำสบู่เนี่ยเหมาะกับการเสียดสีภายนอกนะครับ เช่นอาบน้ำอยู่ด้วยกัน2คน ต้องการเล้าโลมเสียดสีภายนอก อันนี้สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะสอดใส่ด้วย แล้วเอาน้ำสบู่เนี่ยมาชโลมนะ เช่นชโลมองคชาตแล้วสอดใส่ไปในช่องคลอดนะครับ อันนี้จะมีปัญหาเรื่องการระคายเคืองค่อนข้างสูง เพราะน้ำสบู่ส่วนใหญ่จะมีความเป็นเคมี เช่นมีความเป็นด่างค่อนข้างสูง และในช่องคลอดจะมีความเป็นกรด ขาดความสมดุลของระบบนิเวศในช่องคลอดนะครับ แล้วจะเกิดปัญหาการติดเชื้อตามมา ขณะเดียวกันเกิดการระคายเคืองมากครับ บางทีตอนช่วงมีเพศสัมพันธ์น่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอมีเสร็จแล้วเกิดอาการแสบ น้ำมันทาผิวนะครับ หรือทาผิวเด็กอย่างเงี้ยนะครับ ชโลมลื่นอย่างเงี้ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราพบว่า ถ้าภายนอกนะครับ ใช้ได้ยกตัวอย่างเช่นเอามาชโลมร่างกายชโลมซึ่งกันและกันแล้วก็กอดกันอันนี้ก็จะได้ความสุขอีกแบบหนึ่งเพราะมันจะลื่นแบบลื่นค่อนข้างมากนะครับลื่นถลายไปหมดแต่ถ้าใช้ตัวนี้แบบสอดใส่นะครับเราถือว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอาจจะมีการขาดความสมดุลของระบบนิเวศในช่องคลอดหรืออาจจะเกิดเชื้อแทรกซ้อนในอนาคตได้นะครับที่สำคัญคือถ้าเกิดใช้กับถุงยางอนามัยนะครับตัวน้ำมันนี้อาจจะไม่เกิดการแตกหรือฉีกขาดของถุงยางอนามัยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดเสริมก็คือเรื่องของ น้ำลายนะครับ ถ้าเป็นน้ำลายของเราเองนะครับเป็นสารหล่อลื่นได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ครับนะครับ เราระวังอย่างเดียวคือน้ำลายก็คือ1นะครับน้ำลายเนี่ยอาจจะแห้งเร็ว บางครั้งต้องเติมน้ำลายบ่อยนะครับมันจะไม่ได้หล่อลื่นมากเหมือนแบบนี้นะครับ นี่คือข้อเสียเนาะข้อเสียข้อที่2นะครับก็คืออาจจะเป็นแหล่งของเชื้อโรคได้นะครับเช่นเรากลัวหรือเปล่าเอ๊ะน้ำลายมีเชื้อเอดส์หรือ HIV หรือเปล่ามีเชื้อหนองในหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับทางการแพทย์เราพบว่าน้ำลายนำพาเชื้อทางเพศสัมพันธ์เหล่านั้นมาน้อยมากเพราะส่วนใหญ่เชื้อต่างๆเช่น HIV เนี่ยก็มักจะพบว่ามันจะมีการตายในน้ำลายได้ฉะนั้นเนี่ยจะไม่นำพาเชื้อเหล่านั้นฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจนะครับเราถือว่าปลอดภัยนะครับแต่ว่าถ้าบังเอิญอย่างนี้นะครับถ้ายังกังวลใจอยู่แนะนำแบบนี้ครับว่าให้เลือกคู่ ถ้าเป็นคู่เราเองนะครับเช่นเป็นคู่ที่เราอยู่ด้วยกันนะอาจจะเป็นคู่แฟนคู่สมรสอย่างเงี้ยนะครับใช้น้ำลายเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสามารถใช้ได้เลยในการช่วยหล่อลื่นถ้าเป็นคู่ที่ไม่รู้จักกันเช่นเป็น one night stand อันนี้แนะนำว่าอาจจะหลีกเลี่ยงน้ำลายไปก่อนเพื่อความปลอดภัยเรื่องของการติดเชื้อได้
คุณหมอครับ
ครับ
ผมได้ยินมาว่ามีการใช้เนยด้วยในการร่วมรักร่วมอะไรใช้ในเป็นสารหล่อลื่นนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ทำได้จริงไหมครับ
เนยเนี่ยมีคนนำมาใช้ด้วยนะครับในการหล่อลื่นเวลามีเพศสัมพันธ์เช่นทางช่องคลอดหรือทางทวารหนักเนี่ยนะครับ ซึ่งเราพบว่าเนยโดยทั่วไปเนี่ยพอใช้ได้เนื่องจากเป็นสารธรรมชาติความปลอดภัยค่อนข้างสูงในเรื่องของอันตรายเช่นต่อการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อนะครับเช่นต่อช่องคลอดหรือว่าต่อองคชาตนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการบาดเจ็บไม่มีปัญหาถ้าจะใช้เนยแต่ข้อเสียระยะยาวคือถ้าบังเอิญเราใช้เนยในระยะยาวอาจจะมีปัญหาได้เพราะจะทำให้เกิดการขาดความสมดุลของระบบนิเวศโดยเฉพาะในช่องคลอดและที่ทางทวารหนักเนี่ยนะครับบางคนใช้เนยทางทวารหนักอาจจะเกิดเชื้อบางอย่างเช่นในกลุ่มของเชื้อคลาไมเดียหรือว่าเชื้อราต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าระยะยาวต้องระมัดระวังหวังว่าความรู้เนี่ยจะประโยชน์ของคุณผู้ชมอย่างมากเลยในการนำไปเลือกใช้ให้เกิดความปลอดภัยในขณะเพศสัมพันธ์นะครับ แล้วมากลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ สวัสดีครับ